ลุงเท่งว่าแม่ค้าที่ในหลาดขลาดภาษาอังกฤษตัวไหนมากที่สุด ไม่รู้ ไหนได้เลยที
A B C D
ผิด
แม่ค้าในหลาดขลาดภาษาอังกฤษตัวไหน
ตัว Y
เลยตัว Y นะขลาดตรงไหน
เอากัน ตลาด Y เดี๋ยวไม่มีคน เดี๋ยวไปขายไก่หรอก โอ้ อันเนี่ย ที่หนึ่งเหมือนเดี๋ยวจึง
ลุงเท่ง
อันเนี่ยลุงเท่งว่า จะ
ลูกก็ติดอ่างจังแล้วปันปลัวนี่
ติดอ่างให้ดีๆ ว่าติดกาปิด ปิดไป แยกไม่ออกนี่มันปลัวนี่นุ้ย ดีว่าติดเพื่อนเนี่ยลุงเท่งเออ
เจ้าไปแล้ว
นุ้ยที่ถามว่าภาษาอังกฤษตัวไหนดีๆ ที่คนอ้วน ก็เขาไม่ชอบมันลิ้นลุงเท่ง
ภาษาอังกฤษตัวไหนที่คนอ้วนไม่ชอบ
อันเนี่ย
ไม่รู้
ยอมมือ
เออ ยอม
เห็นไม่หนุกเลย ยอมไม่หาย ใจถึงยอม ใจถึงยอม ไม่หนุกเลย
ไปไหน มาก่อน
เบื่อเนี่ย
ออก ตัว K
ผิด
ตัว Y
ผิด
ตัวไหนที่คนอ้วนไม่ชอบ
ตัว P เนี่ยคนอ้วนไม่ชอบ
เหลือตัว P
อ้วนพี อ้วนพี จะไปรอได้ก็ไม่ชอบเลยลุงเท่งเออ นี่นะ ลุงเท่งนะ มีคนแหลงว่านุ้ยกับลุงเท่งนี่นะ มันเข้ากันเหมือนตัวแหวงกับแกงบูดนี่ มันหมายความว่าพรือลุงเท่ง
หมายความว่าเข้ากันดังครก
หมายความว่าเข้าดังครก
หมายความ ไม่ใช่หมายควาย อ๋อ มึงทำตายไปหน่อยปะนี่
นุ้ยว่าที่ไปเที่ยวที่ไหนล่ะเนี่ยลุงเท่ง
ทำไร
ว่าไปหาตังค์นี่เพื่อพบตังค์ตกเหมือนอย่างวันก่อนเด้ วันก่อนพบตังค์ตกโล
เอาทำไรตังค์ตก
เอาไปเติมเน็ตเลย ประวันถูกคอหมดเวลาแล้ว มันเล่นเน็ตไม่ได้เลยลุงเท่ง
โอ้ ประวันถูกคอ
อันแหละ
ถึงปีนี้มึงขึ้น ป.ไหนแหละ
ปีนี้นุ้ยขึ้น ป. 3 แล้วเนี่ยลุงเท่ง
โอ้ แค่ได้ ถึงเรียนถึง ป. 3 นี่ รู้ไหมว่าเจ้าอ๋อแต่งงานกับใคร
ใครก็
เจ้าอ๋อ
เจ้าอ๋อ เออ ลุงเท่ง
เออ แต่งงานกับใคร ภาษาไทยมึงต้องเรียนเลย แต่งกับรถอะไร
ฮะ
เจ้าอ๋อแต่งงานกับรถอะไร
รถสองตุก
อ๋อ ไอ้ไรมึงรถสองตุก
ก็รถตุ๊กตุ๊กกันแล้วมันตุกสองทีแล้วมันก็ต้องสองตุก
เจ้าอ๋อแต่งงานกับรถอะไร รถไถ รจนา
อ๋อ รจนา
นี่แหละมึงเรียนนี่ครูสอนไหม ไอ้เรื่องเอื้อยกับอ้าย รู้จักไหม เอื้อยอ้าย
รู้จักเลยลุงเท่ง เอื้อยอ้าย
เอื้อยอ้ายนี่เป็นหนังเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับเป็นปลา
ฉลาด ปลาไหร
เจ้าว่า เอื้อยนี่เป็นปลาบู่ทอง ถึงอ้ายนี่เป็นปลาช่อน
อ๋อ นี่ปลาช่อน
ถึงลุงเท่งว่า ปลาถ้ามีไข่นี่เป็นปลาไหร
ปลาเมีย
อันนี้ ถึงว่าถ้าไข่มันมีไข่ก็เป็นไก่
ไก่เมีย
นั่นนี่ไก่เมีย ถึงงูกันถ้ามันมีไข่นี่มันก็เป็นงูเมีย เมีย ถึงคนมีไข่ ลุงเท่งพอว่าเมีย
พอแหละกู
เห็นก็ไม่คนมีไข่จะมันจะเป็นโปหรอก แต่เห็นไอ้เอิญมีไข่มันเป็นเมียแล้วลุงเท่ง
ฮัลโหล นี่ลุงเท่งงั้นหวังเมิดมึงว่า พอใหญ่ขึ้นมาถึงนี้ไปติดยงติดยา เพราะว่าแล้วแกอยู่นี่มันติดยาเสีย 100% เนี่ย เหมือน 90% แล้ว มึงอย่าไปจะติดยาก็ ลุงเท่งหวังเมิด
หนุยมาจะมาติดไหมลุงเท่งเอ้ย แต่ถ้าว่าจ่ายสดเลยอันไม่แน่
อ๋อ อย่าไปแหลงเล่นแล้วของคนอื่นไม่ได้ก็เข้าใจ
ครับ ใน ลุง
เท่ง
เท่ง ร้องเพลงให้นุ้ยฟังสักเพลงดิ
<coughs> ได้เพนี่ลุงเท่งกับมึง แต่ว่าลุงเท่งขอเลยมึงทำไม่ได้ เข้าใจ
ครับ
<coughs>
เพราะจังเลย
ไม่ร้องตี กลางดงควันปืน ที่ความยืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมาย น้องชมชายเจ้าส่งถึง อยู่กลางพนา เป็นเวลาทุ่มครึ่ง เสียงปืนปังปึง ไม่คำนึงเลยเชียว
เดี๋ยว ขอเวลานอกเลย เอ็นที่ลุงเท่งร้องอันเขายิงกันได้ก็สงครามกันจ้า
สมรภูมิรบก็ยิงกันเลย
ถึงไม่ทราบว่าไปรษณีย์คนไหนอันที่ไปส่งจดหมายอัน
ว่ารู้
แจ้งลืมเลยนี่เพลงนี้
อ๋อ แล้วถึงแม่มึงทำไรว่างนี่
แม่นุ้ยก็ทำงานนี่แหละ
ได้ผัวแล้วไหมแม่มึง เป็นหม้ายหลายปีแล้ว
ใช่ ลุงเท่งถามเหมือนจีบเลย กูถามแล แม่ก็ทำงานอยู่ตามงานศพ งานบวช งานนาคกันเนี่ยลุงเท่ง
โอ้ ล้างถ้วยช้าง
ไม่
โอ้ ว่าเป็นแม่ครัว
ไม่
แต่เป็นอะไร ทำไร
ไม่ แม่ลักเกือกส้มไว้
ลักเกือก
อันนี้แหละ
ลักเกือกส้ม
ส้มไว้แม่ ส้มไว้ พอได้หลายโคจึงแม่พาไปขายที่งานเลือกทหารมั่ง แม่พาไปขายหลาดเปิดท้ายมั่ง <laughs>
นุ้ยหยอก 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 แล้วตกลงทำไรแม่มึง
ก็ขายเกือกกันเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ลัก หนูแม่ไปลักมาแต่โรงเกลือเด้อ
โอ้
อันแหละ นุ้ยไม่ได้ชวนเนี่ยลุงเท่งหลายๆ วันเลยนะ เนี่ยลุงเท่งรู้สึกว่าพกอาวุธเต็มหมดแล้วนั่น
อะไร
หอกกักๆ แล้วนั่น ไม่แบ่งใครมั่ง
หอก แก่แล้วใครก็มีกันแก่ เดี๋ยวมึงก็มี นี่กูเล่าข่าวมาว่ามึงมาจีบลูกสาวไอ้ทอง
ใครบอกลุงเท่ง
กูรู้แล้ว
ลุงเท่งอย่าดังนะ นุ้ยบัดสีคน
เออ มึงยอมกูไหมแม่ มึงจีบลูกสาวไอ้ทอง
ถ้าทำตานุ้ยบัดสีคน
แล้วบัดสีเลย เออ จีบหญิงนี่ใครก็จีบ
สวัสดี
เลย
ผู้หญิงนั่นก็ไม่ให้นุ้ยแหลงกับใคร แต่ว่าน้องเพชรว่าให้นุ้ยปิดเป็นความลับ ให้เจ้าชู้กันสองคน ลุงเท่งห้ามไปแทงปลายให้บอกใครนะ ถ้าใครรู้แสดงว่าลุงเท่งปากโป้ง
แต่บัดสีเลย จีบหญิง
ไม่เอา
ลูกไอ้ทองชื่ออะไรวะ
ชื่อเพชรกัญญา
ชื่ออะไรก็
เพชรกัญญา
โอ้ ทำไรเพชรกัญญา จ้า มึงลองแปลหลบแล เพชรกัญญา
เพชรกัญญาพากัน